ไม่มี
โอเค ปั้นลุยเลย
ไอเวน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 
โอ้ย กูต้องเปิดเพลงนี้ต่อแล้วมีโอกาสชนะ
หมด หมดแก๊ง
อีกคนหนึ่งเขาเป็น AWP ผมจำได้
ANW
กินกินแล้วมีพลัง
โอ้ยขาวอยู่ดี
ว้าวโอ้ยเห็นแล้ว
ทำไมมาเห็นเอง
ว้าว ว้า
อุ้ยเฮ้ยโดนซาเอล
วปิดปิด ปริดปริดปริด
มีแวะมีแวะอ้าวเอาไปชีวิตจริงขาขาดไปแล้ว
ว้าวโดน
กลัว
ฮะ
ตายหนึ่ง
ทำไมดังนั้นล่ะ
โอ้ย
โอ้เขา AWP ว่ะเจ็ดตรงทางนนท์
เกิน
อ๋อ กำลังเล็ง
อ้าว อ้าว
ฉันออก
เพื่อ
เอ้ยยิงพี่ฟ้าไม่
โอ้ย
เอาเฮ้ยโอ้โห
โดน <chuckles> เออเธอไปยิงผัวฉันตอนไหนวะ
นั่นแน่พี่ปา
อ้าวอีกแล้วเว้ย
นี่เองกูดบอย
อะไรวะ วิ่งไวเหลือเกิน
ไม่อยู่ทางฉัน
ตามไม่ทันแล้ว
มันโกหก นั่นไง
มันวิ่งตามไม่ทันจริง
โอ้ว้าว
ๆอ้าว
โอ้ยเชี่ย
เขามาแบบจู่โจม very quick
Very quick
โอ้ very quick
สมใจ
Very quick โอ้โหไม่โดนสักเม็ด
หูใครมันสาดไปอะไรเลยวะน่ะ
โอ้ย
ทำไมมันไม่ตายสิวะ
ไปขมวนเดียวจบเลยวะ
โอ้ฝั่งนี้ก็ต้องฝั่งนี้สิ มา
มา
โอ้ยเจ็บโว้ย
อ้าว
AW เข้าเต็มไข่เลย
ใครจะไปคิดว่ามันอยู่ทีเดียวสองคน
แต่อีกคนหนึ่ง AWP นะ
ได้เหรอพี่ปาใช้ AW เหรอ
เอ็นพี่ปาพี่เป่าพี่ปาใช้
ไม่ใช่เนาะ
ANW
AW
เอาขนมปัง <laughs> โยนใส่ เนี่ย
โอ้ยแฮปปี้มีล
เพื่ออะไร
อันชุด A&W
นั่นนั่นนั่น
นั่นไงรูทเบียร์อิ่มเลย
เดฟได้อยู่นะพวกพี่
ก็เราไม่เชื่อใจใครจะเชื่อใจเรานี่แน่ นี่แน่ <laughs> ว้า
ไม่อย่างเดียวไม่อย่างเดียว
ไอ้เหี้ยตีลังกาเลย เอ้า
<laughs> เห็นวิ่งมาแต่ไกล <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรทำไปเยอะแล้วทำไปเยอะแล้วทีเดียว <laughs> ทีเดียวจริงด้วย
เหี้ย
อ้าวหัวเกียก เออให้เพื่อนแบกกันได้ดีกว่าป่ะงั้นลุยเลย
งั้นเลยอะพี่ โอ
เอออะ
้
อืม ตามนั้นอ่ะพี่ปาที่เหลือหนูฝากด้วย
เฮ้ย
ทางเดินยาวพี่ปาข้างใน
โอ้ยโอ้ยอย่าออกไป
เอื้อ
เออ เท่ากันแล้ว
บอกว่ามี
โอ้ ผมไปดูเขาตายอย่างตามันพลาด
มีใจอะไรวะ
มันปืนกล
ใช่
เออ
คนสี
เจอ เฮ้ย อื้อหือเห็น
โอ้โห เหี้ย
มันเราเห็นมันก่อนนะแต่เรายิงมันไม่ทัน
โอ้ย
เฮ้ยทำไมไม่โดนวะอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องขึ้นมา
อะไรวะ
อืม เออ
สองนัดไม่โดนพี่ปาเลยเหรอ
มัน
เฮ้ยหายตัว
โอ้ย
เอ้ย
มาแล้ว
โอ้โหยิงตัวไหนดี
โอ้โห เลือกไม่ถูก
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ามันยิงจากไหนอะ
วิ่งไปนี่แหละให้ได้ยินเสียงกันไปเลย
จอนนี่
โอ้โหหลักสูตรออย ออยลัส
เฮ้ย
มีสะกิดหลังด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหจ้า
เอา game มาเหรอ
เอามึงก่อน
อ่าเอา
เยสสเปด ไอ้เหี้ยไอ้หอยหายครับ
<laughs>
หอยหายกันเป็นปลาเนี่ยแหละ
อ้าว โอ้ย
โอ้ยไม่โดนสักหยด
มา มาจริงด้วยโอ้โหไม่สักหยดอะไรพี่หลายหยด เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้ร้านสิร้าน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 
ไม่เหลือคน สวยผัวเว
<laughs> มึงทำอะไรของมึงเนี้ย อ้า
<laughs> ทะเลาะกันเลย
ไปล่อหน้าล่อตาก็โยนมาดิเวน
โอ้ยเจ็ดอีเวเอ้ยเจ็ดเหรอ
เอ้ย
เจ็ดตายแล้ว ระวัง
พี่ขอลูกเดียวพี่ขอลูกเดียว
ยามลมโชยบ
เอือ
ขอลูกเดียวจริงด้วย
ยอดฝีมือนักใช่ไหม <laughs> ตายซะ
AWP AWP ตรงนี้ตรงทาง
โอ้ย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 
เฮ้ยพี่แจ็ค no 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 no
มันมาสองทาง
เอาสิวะเอาสิวะ เอาสิวะเอาวะเอาวะเอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่เอาไหม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
แหมพอเลย
ทำไมเขาเดือดจังวะ
มันเว้ยมันเว้ย
ปลาระวังนะ
ระวังเถอะ ระวังเถอะ ระวัง นั่นแน่ พี่
ปืนช็อต
อุ้ยอุ้ยเข้า
โอ้ยโอ้ย
เอาอีก
มาแล้ววะ
เอาอีกพี่ฟ้าเอาอีกเอาอีก
ไอ้เหี้ย ทำได้ไงวะ <laughs> มึงแน่ใจเหรอเล็งไปทางนั้นอ่ะ
วันแล้ว
อ้าวไอสัตว์โดนกูไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่โดนเกือบได้
ไอของมึงเนี่ยไอออยไอหอย
เกือบได้ช็อต
โดนตะตุ่ม
ไหนวะหวัดดี
แม่งวิ่ง แม่งวิ่งตามเสียงเลย
ใครเปิดประตูจ๊ะ
แม่มาแล้ว
ลมควันซะด้วย
แม่มาแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เข้ามาสิวะเข้ามาสิ
ไม่เข้า
ถ้าพี่ปาโดนพี่ปาจะแค้นเลยผมพูดเลย มุมเนี่ย
มุมไหนวะ อ๋อ
ตอนนี้ไอหอยแค้นกูแล้ว
<laughs> เอ้ยเอ้ยผิดตัวไม่ใช่มัน
อ้าวไม่ดีล่าเหรอพ่อ นี่แน่โอ
อ่าไป้
ย
ไปหมด <laughs> ไปหมด
อ้าว game ม้าเหรอโทษที
อ้าว
อ้า
โอ
เสร็จสิอย่างเงี้ยเสร็จ
้โห
ว
เสร็จ
สวยนะ
เราสวยจริงด้วย โอ้โห
<chuckles> เปิดไปหนึ่งตัว
สวยสวย
สวยสวย
สวย
มันรู้ได้ไงว่าใครโยนวะ มันรู้ได้ไงว่าลูกเมื่อกี้กูไม่ได้โยน
ไปให้หมด
นี่
โอ้ย
ไปหมด
ไอ้รีฟิลระเบิด
โอ้ยพอแล้ว
อ้าวเหี้ย
รีฟิล
พอแล้วพี่
โอ้
พอแล้วพี่พอแล้ว
ย
สำลักควันตายพี่ปาระวังซ้าย มันอยู่ทางซ้ายมันอยู่ทางซ้าย
ดีแล้ว มันอยู่นี่
นี่แสดงว่าคนนั้นต้องเป็นฝนนะสิ
ชึบชึบชึบฟรีรันเนอร์
ไม่รอด
เขาว่าเหรอ
โอ้โห
โอ๊ย
ไม่พี่เปียก
อืม เข้าเต็มเต็มพี่ปาเอาเลยพี่
โคตรฮาเลยอ่ะ
แต่หนูกำลังจะหมดแรงแล้วพี่แมว
พี่มาสวบแทนผมก่อนเลยอันแน่
มา
ว้าว
มา หันไปบอกพี่แมวพร้อมกับพี่แมวเลย
เมื่อกี้จังหวะเซอร์ไพรส์
อืม พี่ปาพี่ปาพี่ปาอย่าตายพี่เอามันให้ตายพี่เอามันให้ตาย โอ้ย
เก็บ AW
โดดมาแล้ว
เซอร์ไพรส์
โอ้ย
อ่านี่ไง
มาจริงด้วย
ผมมี
ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยยิงมันไม่ทัน เฮ้ย
นี่นี่นี่
อืม
อ้าวเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
มันไม่ใช่ดีว่ะ Oh no my friend
เฮ้ย
brother เฮ้ย
ข้างหลัง
โอ้โห
ยังไงนักหนาอะไรนักหนาอะไรนักหนา ฮะ ฮะ อะไรนักหนา
เอาด้วย
ไม่น่าจะใช่เพลงนะ <chuckles> อุ้ย
ใช่ชื่อเพลงโอ๊ตอีโออะ
ต้องมาแล้วเกะกะ
อุ้ย
แล้วมัน
ว้ายตกใจ
แล้วมันทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย ริวคิ
เหี้ย
เจอริวคิ
เหี้ย
ใช้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ โอ้โห จริงด้วย
ว่าจริงๆ
โอ้ย
ไอเจ็ดมันรอบดัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่กูตายแล้วลูกพี่กูตายแล้ว
ว้า
เย
นั่นไง้ นั่นไงลูกพี่กูตายแล้ว
นี่ไงเจอริวคิ
พี่แมวเก่งมาก
<chuckles>
บอกแล้วว่าระวัง
คุณริ
โอ้ย
วคิริวคิ
แมวล้างแค้นให้หนูด้วย
ได้
ว้า
เอ้ามันไปไหน้เอ้าอ๋อมันวิ่งอ้อมไปแล้ว
เอ ย เอ้ยพี่ทำได้ว่ะ
ใช่ปาระเบิดแล้วก็จุกเลยพี่เมื่อกี้
เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหลาเฉยเผื่อได้คมคม
อุ้ยเหี้ยผมเลย
เนี่ยคมจริงด้วยกูเหลาแต่ปุ๊บไม่คมเลย
ผมระบวยแล้ว
ว้า
อุ๊ย
คมเลย
<chuckles> เหลาเหลา
เนาะมองไม่เห็นละสิมองไม่เห็นละสิ
เอ้ย
เออ
นี่
โอ้โห บ้า
<laughs>
<laughs>
เหี้ยโดนแลมโบ้
ทำไมอยู่ดีๆเขาก็ใจขึ้นอะไรกันขึ้นมานะ
มีนะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยแล้ว
ไปก่อนกูอีก
เออ
โอ้
โอ้โห
อุ้ยเหี้ยแตก
โอ้ยโหเลียทั้งหมดเลย <chuckles>
เยอะไหมเยอะไหม
พี่ ฝนมาแล้วฝน ข้างบนแต่ออกไปข้างนอกแล้ว
โอ้โอ้
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูจะสู้เขายังไง
นัดเดียวเท่านั้นพี่นัดเดียว
เขาหรือเรา
มึง
<laughs>
ฝนถุยน้ำลายใส่พี่ปาเลยทีเดียวจับ
โอ้โห
โอ้ปืนเขารัวกว่าเราอะ
ปืนมี ไม่มี มี
เอ๊ะ อะไรก็คิดมา
อืม
โอ้ยเจ็บจุง
แม่ด่าแน่นอนเลย
มนุษย์คอมพิวเตอร์
ว้าย
โอ้ย
อืม
โอ้โห
ไม่ตายสักที ยิงเอามันอย่างเดียวแล้ว
โปรเจคเตอร์มา
ซื้อปืนมา
ไม่มี
เฮ้ยสไนด์เจ็บอ่ะ
ผิดอ่ะ
ไปแล้ว
แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยของดี
อุ้ยเหี้ยตรงนี้
อะไรนักหนาวะฮะอะไรนักหนาวะฮะเฮ้ย
เจ็บพอมันตายแล้วตายแล้วพอแล้ว
โปรดเมตตาไว้ชีวิต
<laughs>
โอ้โหตัดตัดหัวใจ
เมตาไว้
กูพูด
แล้วก็เราค่อยได้เอาปืนนี้ไปใช้แทน
เออเออ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ไปละ
อ้าวแล้วมันงงอะไร เอ้า
โอ้
พี่หอยกูงงอะไร
นะฮะฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห
เฮือ
โอ้โหปืนโอ้ my god โอ้
โอ้โห
my จีด
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ระวังโดนยิงหลัง
<laughs> เหมาสาย เหมาสาย
ปลุกความร้อนแรงในตัวคุณ เฮ้ยร้อนแรง ร้อนแรง
ว้า
<laughs>
ดับดิน